สวัสดีค่ะมาพบกับ KruPloy นะคะ ในไลฟ์จาก KruPloy Berante กวดวิชาภาษาอังกฤษออนไลน์สไตล์ติวเข้ม สำหรับเนื้อหาที่เราจะไลฟ์กันในวันนี้เป็นเนื้อหาที่ครูอ่ะโหตั้งใจเตรียม เพราะว่ามันเป็นลักษณะของข้อสอบ CU-TEP ที่ได้คะแนนฟรีค่อนข้างเยอะหนึ่งในอันนี้สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราไลฟ์เนาะ มันมีคำถามที่เด็กๆถามเข้ามาเยอะ แล้วดันเป็น request ที่ตรงกับที่ครูอ่ะรู้สึกว่ามันสำคัญก็คือว่าใน part listening คือซึ่งเป็น part แรกของข้อสอบ CU-TEP เนี่ยค่ะ หลายคนจะบอกว่าหูครูคะ บางครั้งไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจ idioms ที่เขาพูดเลย คือหนูว่าฟัง บางคนก็จะบอกว่า หนูฟังออกนะว่าเขาพูดคำนี้แต่ว่าหนูแปลไม่ออกว่า idioms ตัวนี้แปลว่าอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็เลยขออนุญาตนะคะ รวบรวม 14 idioms ที่มีการออกข้อสอบ CU-TEP บ่อยมาก เอาเป็นว่าถ้าจะทุกครั้งที่สอบอะก็จะต้องเจอ idioms พวกนี้วนไปวนมา วันนี้เราก็จะได้มาเห็นภาพ เข้าใจมันมากขึ้น และรู้ว่าในโจทย์อะ ภาพโทนเสียงบวกลบจะต้องวางยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยค่ะว่านี่คือ 14 idioms ที่ออกข้อสอบ CU-TEP และคุณต้องรู้ค่ะ มาดู idioms แรกกัน ตามภาพที่เกิดขึ้นหนูจะเห็นอันแรกเลยนะสำนวนที่ 1 คือคำว่า a piece of cake a piece of cake แปลว่าอะไร โอเค หลายคนเริ่มแบบเข้ามาทักทายกันนะคะ วันนี้ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ มีอะไรสอบถามได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวครูจะคอยตอบคำถามให้ และอีกอย่างหนึ่งต้องขอขอบคุณด้วยว่าจากครั้งที่แล้วที่ครูไลฟ์เนี่ยนะคะ อันนี้ขอพูดก่อนก่อนที่จะลืมเพราะเดี๋ยวสอนแล้วลืม จากครั้งที่แล้วที่ไลฟ์ feedback แบบดีเด็กๆ ถึงจะ บางคนไม่ว่างมาดูตอนที่ครูไลฟ์อยู่นะตอนนี้ก็แบบ มาติดตามดูเพราะว่าไลฟ์ทุกอันของครูอ่ะครูก็จะพยายามแบบ ลงในช่อง YouTube ด้วย อย่าลืม subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆช่อง YouTube ก็จะมีอะไรต่างๆ ที่นอกจากเรื่องของ การติวข้อสอบ จะมีเรื่องของการให้ความรู้เทคนิคอะไรต่างๆ มากมายนะคะ อย่าลืมไป subscribe ที่ช่อง YouTube b i r a n t e ของ b i r a n t e เราด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นแถบมา โอเค 14 สำนวนตัวนี้หลังจากที่ขอบคุณไปแล้วขออนุญาตพูดต่อ โอเค สวัสดีค่ะ มาทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ โอเค เริ่มคุณเห็นคอมเมนต์ละ 14 สำนวนตรงนี้ 1 อันแรกเลยนะคะ สวยงามมาก a piece of cake หลายคนบอก ทำไมถึงมันแปลว่าง่ายๆนิดเดียวล่ะคะ หนูดูภาพตรงนี้ สมมตินะถ้าหนูจะต้องกินเค้กก้อนใหญ่ สมมติต้องกินเค้กก้อนใหญ่ มันจะดูเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับพวกเราใช่ป่ะ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าแบบ เมื่อไหร่ฉันจะกินหมดล่ะ <laughs> มันเป็นงานหินมาก แต่เค้กแบบนี้ครูชอบมากนะ คือครูเป็นคนชอบกินเค้กเลยยิ่งถ้าแบบเป็นเค้กที่แบบ พอมาเป็นก้อนๆนะครูจะชอบแบบใช้ช้อนนั่งตักกินตักกินตักกินน่ะ แล้วกินแล้วมันมันน่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดสมมติหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโห กินเค้กก้อนใหญ่ มันเหนื่อยมากเลยนะ แต่ถ้าครูตัดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ แค่เนี้ยชิ้นเดียว กินง่ายไหมคะ ง่าย จิบจิบไหมจิบจิบกินยังไงก็หมดถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า a piece of cake โห แค่เค้กก้อนเดียวเอง ทำไมจะกินไม่หมดล่ะ ขี้ประติ๋วจะตายเรื่องง่ายๆ ใครก็กินหมด ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าใครๆก็ทำได้ก็คือมันเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวนี่คือคำว่า a piece of cake ซึ่งครูอ่ะเคยเจอนะ คนที่บางทีอะค่ะแบบหนังพวกซับนรกอะแล้วแบบใช้ซับอัตโนมัติเนี้ย เจอคำว่า a piece of cake แปลออกมาว่า โอ้ แค่เค้กชิ้นเดียวเท่านั้น <laughs> ครูคิดในใจ อะไรของแกจะมาเค้กชิ้นเดียวอะไร มันแปลว่าง่ายนิดเดียว เพราะว่าแค่เค้กชิ้นเดียวใครก็กินหมด ถูกต้องไหมคะ นี่คือสำนวนที่ 1 สำนวนที่ 2 ค่ะโหออกสอบบ่อยมาก คือคำว่า a storm in a teacup หนูรู้สึกว่าคำว่าพายุนี่จริงๆ มันฟังดูเป็นเรื่องใหญ่โตเนาะ แต่ถ้าเปรียบเทียบว่าโถพายุก้อนแค่เนี้ย พายุก้อนแค่เนี้ยก็นิดเดียวเองอะเพราะว่ามันใหญ่แค่อะไร มันใหญ่แค่ขนาดของถ้วยชา ถ้วยเดียว แสดงว่าถามว่ามันเป็นปัญหาใหญ่โตหรอ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โต แต่พอเราทำแล้วมันดูเป็นปัญหาใหญ่โตมาก เพราะเราบอกโอ้โห ดูสิ พายุก้อนเนี้ยมันใหญ่มากเลยอะโอ้โห ใหญ่ใหญ่ แต่จริงๆ พอมองจากคนข้างนอก เอ้าโธ่ก้อนพายุมันแค่ใหญ่เท่าถ้วยชาถ้วยเดียว เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอีมันแค่เรื่องขี้ประติ๋วว่าแต่เธอมองซะใหญ่ใหญ่ ก็เลยกลายเป็นว่าแหมทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ซะงั้นน่ะ เพราะว่าโอ้ยมองเป็นพายุ แต่อีพายุเนี่ยมันอยู่แค่บนถ้วยชา ความใหญ่มันแค่นั้นเองจริง ๆ ค่ะ มันไม่ได้ใหญ่เท่าภูเขาเหล่ากาซะหน่อยนะคะ อันต่อมาสำนวนที่ 3 โอ้สำนวนเนี้ยถ้าไม่ออกสอบนะ ไม่เหยียบคุณเลยค่ะคำว่า under the weather under the weather แปลว่าไม่สบาย เห็นภาพตรงนี้ไหมคะว่า โอ้ จริง ๆ ภาพมันเกิดขึ้นจากอะไรรู้ป่ะ หนูว่าไปยืนอยู่ตากแดดตากฝน เพราะว่าคำว่า weather ตรงนี้หนูเห็นก้อนเมฆของครูที่เป็นฝนตกปลอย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 ลงมาไหมถ้าสมมติหนูอะค่ะ ไปยืนเล่น ไปแบบไปเดินไปยืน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 เขามีคำว่ายืนเล่นไหมยืนเล่นเล่นเนาะหรือแบบเดินเล่น ผ่าสายฝนแบบเอ้ยเล่นนะและตากฝนอยู่หน้าบ้านไม่ยอมเข้าบ้านสักทีนั่นคือหนูว่ายืนท้าแดดท้าฝนท้าลม เพราะฉะนั้นน่ะหนูยืนอยู่สภาพที่อยู่ใต้สภาพอากาศแบบนั้นน่ะแน่นอนถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร ก็ต้องป่วยสิถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า under the weather ให้ภาพว่าไปยืนตากแดดตากลมตากฝนอยู่ไม่ยอมเข้าบ้านไปยืนอยู่ใต้อากาศแบบนั้นยังไงมันก็ต้องป่วย ดังนั้นคำว่า under the weather จึงเป็นสำนวนที่แปลว่า ไม่สบายโอเคไหมคะ อันต่อมาสำนวนนี้เหมือนสภาพเหมือนพวกเราตามปกติเลย เราอะพวกเราทุกคนอะก็จะชอบนั่งบนโซฟาอย่างเงี้ย แล้วก็มีรีโมทอันนึง และเห็นภาพไอ้น้องอ้วนคนนี้ของเราไหม <laughs> พุงเหมือนพวกเราเลยเนาะดูพุงสิ อันนี้เห็นภาพของอะไร เห็นภาพเป็น potato เห็นภาพเป็น potato คือเป็นมันฝรั่ง คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอาหารหลักที่ฝรั่งชอบทานนะคะ มันจะเป็นมันฝรั่ง เช่น แบบมันบด smashed potato French fries ก็คือเป็นมันฝรั่งทอดถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามเขาจะชอบกินมันฝรั่งเป็นหลัก และแม้กระทั่งของทานเล่นเช่นพวกเลหรือของขนมขบเคี้ยวกรอบๆอ่ะ มันก็จะเป็นมันฝรั่งไปทอดอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปรียบเทียบภาพว่า อูแหมนั่งกลมเลยนะ นั่งกลมเป็นอีมันฝรั่งเลยนะ เพราะมันฝรั่งคือมันกินอย่างเดียวก็คือให้ภาพว่ากินอยู่บนโซฟา อย่างเงี้ย couch potato เพราะว่า couch มันจะเป็นลักษณะเป็นโซฟาแบบเป็นที่นั่งเดียวอะค่ะ ดังนั้นก็เลยภาพว่าแหมอีอ้วน เป็นอี potato คือแบบเป็นอีมันฝรั่งอ้วน นั่งอยู่บนโซฟาไม่ไปทำอะไรเลยนะ หยิบรีโมทกดไปกดมาอยู่นั่นน่ะ เพราะฉะนั้น couch potato จึงหมายถึงคนขี้เกียจเพราะว่ากินอย่างเดียวเลยแล้วนั่งบนโซฟาไม่ทำอะไรเลย เห็นไหมจำง่ายใช่ไหมคะ อันต่อมาค่ะสำนวนที่5ค่ะสำนวนที่5ครูพูดถึงอะไร โอ้ ร้องไห้ใหญ่เลย cry over cry อ่ะคำเดียวอ่ะนะเด็กๆดูนะคะคำว่า cry คำเดียวมันคือร้องไห้ ร้องไห้กับเรื่องอะไรใช้ preposition cry over ร้องไห้กับเรื่องอะไร <laughs> นมมันหกไปแล้ว cry over spilled milk คือนมมันหกไปแล้วถามว่าหนูไปแก้ไขอะไรได้หรือเปล่า ไม่ได้ก็นมมันหกไปแล้วหนูก็แค่ต้องเดินหน้าต่อไปก็คือ 1. เช็ดนมตรงนี้ที่หกซะให้เรียบร้อย 2 ก็คือไปซื้อนมใหม่มากิน แต่ไม่ใช่มานั่งร้องไห้เสียใจที่นมมันหกไปแล้ว ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นสำนวนว่า หนูไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ ที่หนูจะไปร้องไห้ เสียใจกับสิ่งที่มันแบบผ่านไปแล้วหรือทำไปแล้ว เก็ตภาพไหม ไหนขอหัวใจหน่อย หลายคนบอกว่าถ้าเข้าใจไหนครูขอหัวใจหน่อยค่ะ จะได้รู้ว่าเอ้ยเข้าใจจริงๆนะ สำนวนต่อมาสำนวนที่6ค่ะอุ้ยอันนี้เจอบ่อยเวลาเรากินข้าวกับเพื่อน หนูเห็นเงินตรงนี้ไหมคะ คนที่1ควักเงิน คนที่2ควักเงิน2คนควักเงินเท่ากันนะ เพราะคนละ20 เห็นไหมคะ ไม่ใช่20 บาทนะหนู20 บาทมันจะไปกินอะไรได้2คนควักเงินเท่ากันแสดงว่าอะไร Go Dutch เป็นสำนวนแปลว่าออกคนละครึ่งนะคะ ออกคนละครึ่งคำว่า go Dutch ออกคนละครึ่งนี่คือหมายถึงลักษณะว่า ใครกินอะไรก็คือจ่ายในส่วนของตัวเองนะ นี่คือคำว่า go Dutch นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติใช้คำว่า American share เนี่ย มันจะมาเท่าไหร่ก็คือมันจะหารตามจำนวนคน เช่นสมมติว่าเราไปกินข้าวกับเพื่อนไปกันทั้งหมด 4 คนนะคะ ยอดออกมา 2,000 บาท สมมุตินะยอดออกมา 2,000 บาทปุ๊บ มันจะต่างกันนะคะ ระหว่าง American Share กับ Go Dutch ตรงที่ว่าถ้ายอดออกมา 2,000 บาท ถ้าเป็น American Share คือเอา 2,000 เนี้ยหาร 4 เลยก็คือคนละ 500 ซึ่งบางทีสมมตินะหนูอาจจะแบบ วันนั้นหนูอาจจะอิ่มมาแล้ว หนูนั่งกินแต่น้ำเปล่า แต่เพื่อนคนอื่นแบบสั่งอาหารกันเยอะมาก แต่หนูต้องหารอย่างเงี้ย ก็มันก็ไม่แฟร์ใช่ป่ะ แต่ถ้า go Dutch คือการกินอะไรก็คือจ่ายส่วนตรงนั้น เช่นหนูกินแต่น้ำเปล่าก็จ่ายแต่ส่วนน้ำเปล่า เพื่อนคนอื่นกินอะไรก็คือจ่ายส่วนของตัวเอง นั่นคือคำว่า go Dutch ก็คือออกกันคนละครึ่งนะคะออกอันนี้คือออกคนละครึ่งก็คือแบบฉันจ่ายในส่วนฉันนะ get ภาพนะ อันต่อมาจ้ะสำนวนที่ 7 จ้ะ Hit the book แปลว่าอะไร โอ้โห หนังสืออะมาวางตรงหน้าเต็มเลยอะแล้วหนูก็แบบ hit คือหนูตีเข้าไปตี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 ปะทุหนังสือทุกเล่มเลย แสดงว่าอะไร ถ้าหนูจะตีหนังสือ ตีจน ตีนั่นคืออะไร ตีนั่นคือการตีความ ตีจนแตกละเอียด ก็แสดงว่าหนูต้องอ่านหนังสือเล่มนี้จนมันเข้าใจถี่ถ้วนหนูถึงสามารถตีความหมาย ตีเนื้อหาออกมาได้ถี่ถ้วนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ hit the books จึงแปลว่าตั้งใจเรียนค่ะ สำนวนที่ 8 ค่ะ Keep eyes on, keep one's eyes on, keep one's eyes on. One's ตัวนี้เป็นตัวแสดงความเป็นเจ้าของ เช่น ดวงตาของใครล่ะ เช่นครูบอกว่า ครูจะจับตาดูหนู มันก็จะเป็นตาของครู I will keep my eyes นะคะ I will keep my eye on you ครูบอกครูจะจับตาดูหนูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้คำว่า keep keep คือจับนะ keep คือจับเอาไว้เลย หรือเก็บรักษา เก็บรักษาดวงตา เพื่อเอาตามาดูของสิ่งนี้ ข้างหลัง on จะเป็นของที่เราดูก็คือจะเป็น something สิ่งของก็ได้ เป็น someone ก็ได้ เพราะฉะนั้น keep one's eye on ให้ภาพว่า จับตาเอาไว้ <laughs> จับตาดูอะไร จับตาดูของสิ่งนี้ดูคนคนนี้ แสดงว่าตาฉันจะไม่มองที่อื่นเลยนะ แสดงว่าจับตาดูใช่ไหมคะ เห็นไหมเข้าใจภาพเนาะ อันต่อมาอันที่ 9 โอ้ get out of hand เห็นภาพเด็กพวกนี้ไหมคะ ถามว่าคุณครูเอาอยู่ไหม เอาไม่อยู่ เพราะว่าเด็กพวกนี้ไม่อยู่ในมือของครูที่ครูจะสามารถเข้าไปควบคุมได้เลย เพราะเด็กตรงนี้ถึงภาพว่าครูต้องจับนาฬิกา หนูเห็นภาพไหมคะว่าคุณครูต้องจับนาฬิกาว่าโอ้เมื่อไหร่จะหมดคาบสักที <laughs> ปล่อยฉันออกไปจากห้องเด็กพวกนี้เดี๋ยวนี้นะ เพราะฉะนั้นถามว่า get out of hands ก็คือถามว่ามือเนี่ยที่ใช้ในการควบคุมในการจับเด็กพวกนี้จับอยู่ไหม ไม่อยู่เพราะว่าเด็กเขา get out of hand คือเขาหลุดจากมือออกไป เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าควบคุมได้ยากนั่นเองค่ะ เก็ตภาพนะ ข้อ 10 ค่ะ โอ้ยคำนี้สวยมากออกข้อสอบตลอดเวลา จริงๆ ทุกคำออกตลอดเวลา แต่หนูไม่รู้ <laughs> เก็ตภาพเนาะ อันต่อมาข้อ 10 ไฟเขียวไปเลยจ้า give the green light คำว่าไฟเขียวไปเลยจ้า แปลว่าอะไร ผ่าน ผ่าน และผ่านนั่นเอง เพราะปกติเวลาเราขับรถอะค่ะ เจอไฟเขียวเราจะสามารถขับรถผ่านไปได้ใช่ไหมแสดงว่า give the green light ก็คือหมายถึงว่าอนุญาต แปลว่าอนุญาต เฮ้ยทำเลยทำเลยได้เลยเต็มที่นี่คือคำว่า give the green light นะคะ เมื่อกี้สำนวนที่ 10อ่ะ11จ้า โอ้โห หนูเคยได้ยินคำว่าสวรรค์ชั้น7ไหมคะ เวลาคนไทยพูดคำว่าสวรรค์ชั้น7สวรรค์ชั้น7เนี่ย คือให้ภาพว่ามีความสุขมาก แต่สำหรับฝรั่งเนี่ย สวรรค์เขาเป็นชั้น9 <laughs> เพราะฉะนั้นคำว่า on cloud nine สวรรค์อันนี้สวรรค์ชั้น9จึงหมายถึงว่า โอ้โห เหมือนเราสวรรค์ชั้น7อ่ะ ก็เลยให้ภาพว่า โอ้ มีความสุขมาก อันต่อมาสำนวนที่ 12 โอ้โห ผู้ชายคนนี้เท่จังเลยเนาะ เอ๊ะทำงานอะไรทำไมทำท่าเหมือนถือ เบคอน เบคอน ถ้าเรียกให้สวยหรูคือเบคอน ภาษาไทยจริงๆ คือหมูสามชั้นนะครูบอกให้เลยหมูสามชั้นที่สไลด์อร่อยมากแต่อ้วน <laughs> ผู้ชายคนนี้ฮึบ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 วิ่งใหญ่เลยอ่ะ วิ่งฮึบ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 วิ่งเอาอะไรกลับบ้าน เอาเบคอนกลับบ้าน เบคอนอ่ะมันคืออาหารหลักที่ฝรั่งชอบทานกัน เพราะอย่างเช่นสมมติเราทานอาหารเช้าเนี่ย ถ้าเป็น American breakfast จะสังเกตว่าจะมีไข่ดาวถูกไหมคะ มีเบคอน มีไส้กรอก และขนมปัง เพราะฉะนั้นแสดงว่าด้วยความที่มันเป็นอาหารหลัก เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนี้เป็นคนเอาเบคอนกลับบ้าน แสดงว่าคนนี้เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว เพราะเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวมีอะไร มีกิน เพราะเป็นคนเอาเบคอนกลับบ้าน ดังนั้นตรงนี้จึงแปลว่าทำงานหาเลี้ยงชีพก็คือเป็นคนแบบหาเลี้ยงครอบครัว เช่นสมมุติว่าบ้านไหนอ่ะทั้งถ้าคุณแม่กับคุณพ่อเป็นคนหาเงินเข้าบ้านทั้งคู่ ทั้งคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคน bring home the bacon เก็ตภาพไหมคะ เพราะเป็นคนหาอาหารเข้ามาให้ในบ้านให้ทุกคนในบ้านได้กินกันนะคะสำนวนหน้าสุดท้ายสำนวนที่ 13 โอ้โห ได้รถออดี้มา นี่เป็นรถออดี้สวยปิ้งเลยนะ สวยปิ้งเลยนะ ผู้ชายคนนี้ได้กุญแจรถมา เห็นกุญแจรถในมือเลยเนาะ แต่ประเด็นก็คือสิ่งที่ต้องแลกไปคืออะไร ขาหนึ่งข้าง แขนหนึ่งข้าง เพราะว่าหนูจะสังเกตว่าขากับแขนเขาหายไป แสดงว่า ให้ภาพว่าอะไร รถคันนี้กว่าจะได้มานะคะ ต้องแลกด้วยหยัด ต้องแลกด้วยแบบแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่ง ซึ่งถามว่ามันมีมูลค่าสูงมากไหมสำหรับชีวิตหนู อวัยวะ มูลค่าไม่สูงหรอ สูงมาก ดังนั้นสำนวนคำว่า cost an arm and a leg แปลว่ามันแพงมาก มันเสียเงินไปเยอะมาก เพราะว่ามันตีเป็นมูลค่าคือแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งเลยคือคำว่า cost an arm and a leg นะคะ อันต่อมา ข้อ 14 สำนวนสุดท้ายที่ออกข้อสอบ CU-TEP Part Listening บ่อยมากคือ once in a blue moon ปกติพระจันทร์อะสีอะไร พระจันทร์สีเหลืองนวลๆเนาะ แต่ถ้าพระจันทร์สีฟ้า ถือว่าหาได้ยากมาก แทบจะไม่ค่อยได้เห็นหรอก เพราะฉะนั้น สำนวนนี้จึงแปลว่านานๆสักที once in a blue moon เก็ตภาพนะคะ เพราะฉะนั้น 14 สำนวนนี้ เข้าใจภาพที่เกิดขึ้นแล้วนะ ดังนั้นไหนมาลองเช็คความเข้าใจตัวเองสิ ทุกคนลองตอบก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะอย่างโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยหนูจะใส่สำนวนอะไรดีลงไป ข้อหนึ่งบอกว่า Maria can only enroll enroll แปลว่าลงสมัครเรียน ลงทะเบียนเรียน enroll แปลว่าลงทะเบียนเรียนนะคะ Maria ค่ะ สามารถลงทะเบียนเรียนได้แค่คอร์สที่ทำไม คือลงได้หลายคอร์ส แต่เฉพาะคอร์สที่ available available แปลว่ามีอยู่ ก็คือเป็นคอร์สที่มีอยู่เฉพาะเปิดเรียนเฉพาะ the weekends คือเสาร์อาทิตย์ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไม Maria ถึงสามารถลงคอร์สที่อยากจะเรียนได้เฉพาะคอร์สที่เปิดเสาร์อาทิตย์ as ตัวเนี้ยคือ because คำเดียวกัน because since for as แปลว่าเพราะว่านะคะ สาเหตุที่เขาบอกว่า โอ้เรียนได้แค่เสาร์อาทิตย์ก็เพราะว่า เพราะอะไร เพราะว่า Maria Maria ตัวนี้แทนด้วยคำว่า she เพราะ Maria จำเป็นต้อง จุดๆระหว่างวัน ก็เลยเสาร์อาทิตย์เลยเรียนได้แค่เสาร์อาทิตย์เพราะระหว่างวันธรรมดาต้องอะไรก็ไม่รู้ เพราะผู้หญิงคนนี้ก็คือ Maria เป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ she is the only one who works เป็นคนเดียวที่ทำงาน เป็นคนเดียวที่ทำงาน และเป็นคนเดียวที่มีหน้าที่รับผิดชอบ รับผิดชอบอะไร รับผิดชอบ all expenses ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของครอบครัว แสดงว่าต้องเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว จึงเป็นคนเอาเบคอนกลับบ้าน เพราะว่าไม่งั้นทุกคนจะไม่มีกิน ดังนั้นก็คือเธอมีหน้าที่ที่ต้อง she need to bring home the bacon นั่นเองค่ะ ถ้าข้ออื่นได้ไหม give the green light ผ่านเลยผ่านเลย อนุญาตไม่ได้ ข้อ 2 keep one's eyes on แปลว่าจับตาดู 3 get out of hands คือควบคุมยาก คุมไม่ได้เพราะหลุดจากมือตลอด เห็นไหมคะ ทำข้อสอบได้แล้ว ง่ายไหมคือเวลาครูสอนอ่ะครูจะสอนให้หนูว่าเห็นภาพมันจะได้สื่อสารได้ง่ายขึ้น get นะ ข้อ 2 ค่ะ My colleague เพื่อนร่วมงานของฉันเนี่ย is and now in a hospital ว่าโทนเสียงไม่ดี เพราะตอนนี้อยู่โรงพยาบาล ก็คือเพื่อนร่วมงานฉันน่ะ แล้วตอนนี้อยู่โรงพยาบาล so she is not able to attend the company seminar ดังนั้น so แปลว่าดังนั้น ดังนั้น so เหมือนกับคำว่า thus แปลว่าดังนั้น ดังนั้น เธอทำไมคะ เธอก็คือเพื่อนร่วมงานฉันเนี่ยแหละ เพื่อนร่วมงานฉันจึงไม่สามารถที่จะเข้าร่วมอะไร ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมงาน seminar คืองานสัมมนาได้ ว้าแสดงว่าตอนนี้ป่วยอยู่เนอะเพราะอยู่ในโรงพยาบาล แสดงว่าเอาข้อไหน on cloud nine คงไม่ได้เพราะ on cloud nine คือสวรรค์ชั้น 7 โอ้ มีความสุขมาก ไม่สอดคล้องกับคำว่าอยู่โรงพยาบาลคำตอบคือข้อ B boy ดีสุดค่ะว่า my colleague is under the weather ตอนนี้อ๋อป่วยอยู่อ่ะ ให้ภาพว่าขนาดนอนอยู่บนเตียงยังมีฝนมาตกใส่เลย คำต่อมาคำว่า once in a blue moon แปลว่านานๆที และ couch potato คือ ขี้เกียจไอตัวขี้เกียจไอ้มันฝรั่งอ้วนนอนอยู่บนโซฟา เห็นภาพไหมคะ เพราะฉะนั้นณตรงนี้นี่คือ 14 สำนวนที่เป็นการรวบรวมมาแล้วว่า เป็นตัวเต็งสำหรับการออก idioms ของ CU-TEP ค่ะ ติดตามKruPloyได้ทั้งทาง Facebook นะคะ YouTube IG และ TikTok แล้วพบกันใหม่นะคะในไลฟ์ครั้งต่อไปสำหรับเด็กๆที่มีคำถามและที่ทักทายเข้ามา ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความสนใจแล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ